ที่ยกหนึ่งคนนี้นักมวยญี่ปุ่นเขาเขาอยู่ในแรงกิ้งเท่าไหร่ อยู่อันดับสองในสิบทีมเราเลยกดดันกังวลอะไรไหมครับตรงนี้ ไม่กดดันไม่กังวลอะไรเลย ไม่ได้ชกล่าสุดไม่ได้ชกนานแค่ไหนครับ ถ้าถ้าถ้าไม่นับ muaythai สมัครเล่น สี่ห้าเดือนแต่ว่าเราก็ได้ขึ้นแบบ muaythai สมัครเล่นจนได้แชมป์โลกไปด้วย เป็นไงนักมวยญี่ปุ่นคนนี้ที่เราที่เราสอบฟอร์มการชกเขานี่มีอะไรน่ากลัวไหมน้อง อืมมีเตะขาที่ลูกได้คะแนนเลยนะคู่ต่อสู้ อืมแล้วอย่างนี้เราเตรียมป้องกันยังไงบ้าง ความเร็วเขาเป็นไงบ้าง อย่างนี้เราเตรียมเตรียมแก้ไงบ้างครับ ไม่ได้แก้อะไร รายการวันแชมเปี้ยนชิพ สวัสดีครับน้องชาย เหนือพยัคฆ์ ว.สังข์ประไพ
ครับ
จะชิงแชมป์ร้อยห้าปอนด์ที่ว่างของเวทีราชดำเนินกับเพชรอนุวัฒน์นอนวัดยิม ถามก่อนเลยได้ชกรายการใหญ่ซุปเปอร์ไฟท์เพชรยินดี สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจครับ
ดีใจ เคยเป็นแชมป์ราชดำเนินไหม
ไม่เคยครับ
เคยได้ชิงแชมป์ราชดำเนินไหม
ยังไม่เคยครับ
เคยได้ชิงแชมป์อะไรมาก่อนไหม
มีแต่มวยต่อยมวยสยามครับ
อ่าชมรมมวยสยามภาคอีสานภาคกลางภาคอะไรพวกนี้ ถ้ากับวันนี้เป็นแชมป์เส้นใหญ่ที่สุดเลยที่ได้ชิง
ใช่ครับ
ตื่นเต้นแน่นอนแหละไม่ต้องถาม การเตรียมตัวเป็นไงบ้างน้อง
ก็ซ้อมมาดีครับไฟต์นี้ซ้อมดีครับ
กี่วันได้
สามอาทิตย์ครับ
ก่อนหน้าที่เราหายไปไหนมา
ก็มีคนในค่ายติดโควิดก็เลย หยุดไปก่อนครับ
อ๋อเก็บรักษาตัวเพื่อเตรียมความพร้อมไฟนี้วันนี้คนที่บ้านคนในครอบครัวนี่มาเชียร์ไหม
ใช่ครับ อ่ามาครับมา
มา มาให้กำลังใจเลยเป็นแชมป์เส้นแรกของเราเป็นเวทีมาตรฐาน
ใช่ครับ ใช่ จริงจริงจริงสองเส้นพี่
พูดถึง ยิงสองเส้นเลย ทรูโฟร์ยู ด้วย
ใช่
ร้อยห้าปอนด์แล้วก็ราชดำเนินด้วยที่ว่างว่าราชดำเนินอนุมัติเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
พูดถึงคู่ชกแล้วหน่อยเพชรอนุวัฒน์หลังๆเขาก็ไม่ธรรมดาเลยนะ
ใช่ครับ
อืมมีอะไรที่รู้สึกกังวลบ้างไหม
ไม่ไม่มีครับก็ก็ เราก็แก้ไปเหมือนกันครับดูดูดูแล้วก็แก้แก้ไปเหมือนกัน
อืม อืมคิดว่าจุดเด่นของเขาคืออะไรครับเพชรอนุวัฒน์เนี่ย
มีแข้งขวาครับ
แข้งขวา แล้วเราอะจุดเด่นเรา
ก็ฝีมือแข้งลูกหมัดเหมือนกันครับ
แล้วก็มีทั้งขวาทั้งซ้ายเหมือนกัน
ใช่ครับ
คิดว่าเกมมันจะออกมาแบบไหนคู่นี้ถือว่าเบียดมาก
ใช่ครับพี่
อืม
จริงๆกันออกครับ
คือจังหวะนั้นเนี่ยใครพลาดท่าใครเสียทีเนี่ยมีโอกาสแบบเจ็บใจไปตลอดเลยนะ
ใช่ใช่ครับ
นะมีโอกาสพลาดแชมป์เลย
ครับ
โดยโดยส่วนตัวแล้วมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับผมก็ซ้อมมาดีมากเลย
ซ้อมดีมากใช่ไหมคิดว่าจะจบแบบน็อกได้ไหม
น่าจะ น็อกน็อกนะถ้ามีโอกาสก็น็อกได้ครับ
แต่ว่าแต่ด้วยลักษณะของของของ ฟอร์มการชกของทั้งสองคนก็เป็นไปได้ยากเนาะอยู่ที่จังหวะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอกาสน็อกก็ต้องบอกว่าน้อยแต่ว่าเกมคู่นี้จะเป็นการวัดกึ๋นในการชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบกัน
ใช่ครับ
คิดว่าใครกึ๋นดีกว่ากัน
เราก็มั่นใจในตัวเราครับ
แล้วก็มั่นใจตัวเรานะ
ครับ
เดินเข้ามาทะเลอะทะล่านี่โดนได้เหมือนกันนะ
ครับไม่ประมาทครับ
ไม่ประมาท
ไม่ประมาท
แชมป์เส้นนี้ชกมวยมากี่ปีแล้ว
ชกมวยมาห้าหกปีครับ
อ่ะหกปีที่รอคอยกับแชมป์เวทีมาตรฐานเส้นแรกอยากจะบอกอะไรกับพี่น้องแฟนคลับแฟนมวยที่รอเชียร์เราหน่อยน้อง
ก็ฝาก เอฟ ซี ไว้นะครับค่ายมวยเพชรยินดีครับมวยเพชรยินดีครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับวันที่สิบเจ็ดนี้เต็มที่แน่นอนครับ
นี่แหละครับเหนือพยัคฆ์ว.สังข์ประไพวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้แชมป์ราชดำเนิน หนึ่งร้อยห้า ปอนด์แชมป์ทรูโฟร์ยูมวยวันศุกร์หนึ่งร้อยห้า ปอนด์จะอยู่ที่เอวนี้หรือไม่ยังไงก็รอติดตามและก็รอเชียร์ครับน้องขอบคุณครับ Thank you.